หัตถกรรม
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ช่องชนะพงษ์พาทัวร์นะครับ
หรืองานฝีมืออันยิ่งใหญ่ บรรจงประดิษฐ์
ได้พาทุกคนมาเที่ยวที่งาน
ทำขึ้นจากช่างฝีมือหลายแขนง
ประเพณีแห่เทียนพรรษา
เช่น
อันนี้นะผมก็จะ
ช่าง
จังหวัดอุบลราชธา
เป็นต้นเทียนของอำเภอ
ช่างยกร้อย
นีนะครับ
โขงเจียมนะครับผม
โดย
ซึ่งวันนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่า
ใช้เทคนิคเย็บปักถักร้อยคล้องภูมิปัญญาชาวบ้าน
มี ต้นเทียนอะไรบ้างและมีการทำอะไรกันบ้างก็เชิญติดตามรับ
และเยาวชนคนรุ่นใหม่
แกะสลัก
ผสมผสาน
ชมได้เลยครับ
ขนาด
กันอย่างลงตัวจนเกิดเป็นต้นเทียนโบราณอันวิจิตรสวยงาม
เล็ก อำเภอโขงเจียม นี่มาเชียร์บ้านเฮา
สะท้อนให้เห็นถึงความรัก ความสามัคคีกันอย่างแนบแน่น
จะมีวัดไหนเขาแกะรูปทอมาไหม
ด้านหน้า ด้านหน้ารถเป็นรูป
บ่มีไม่มีหรอก นี่นี่พ่อเสียเสียบ้านเจ้านี่
ประชาสิงหราชซึ่งทรงราชทรงเป็น
เอาอีกรอบนะครับ
และแน่แน่
อ่ะนะครับก็ รอบพิเศษอีกรอบหนึ่งครับอ่ะนะครับรอบพิเศษอีกรอบหนึ่งจากอำเภอสิรินธรนะครับจะมีการอ่ะรำโชว์นะครับอ่ะรอบสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับเป็นรอบพิเศษนะครับปกติรำสามรอบนะครับ อันนี้มีแฟนคลับร้องขอว่าอ่านะครับอยากให้รำอีกหนึ่งรอบนะครับอ่ะนะครับอำเภอสิรินธรนะครับ ก็ พร้อมไหมครับ
ไม่รู้
อ่านะครับก็ เชิญเชิญนะครับอ่านักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ ที่เดินทางมารับชม
นี่ของอำเภอน้ำขุ่น
นะครับอ่าต้นเทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับอ่ารบกวนนะครับ เชิญแวะชมนะครับ การฟ้อนรำของอำเภอสิรินธรนะครับ แล้วก็เชิญถ่ายรูปได้นะครับอ่าร่วมกิจกรรมได้นะครับอ่าร่วมฟ้อนรำได้นะครับอ่าเก็บภาพความประทับใจนะครับให้กับนักท่องเที่ยวทุกท่านที่เดินทางมานะครับ
อำเภอน้ำขุ่น
สามมกราสองห้าสามห้ามีราชกิจจาตั้งอำเภอขึ้นใหม่ องค์พระเทพทรงประทานนามให้
เป็นเพลงเกี่ยวกับอำเภอสิรินธร
พระเมตตาหาประมาณมิได้เป็นมงคลใหญ่ อำเภอสิรินธร แดนดินแห่งมิตรภาพปลอดภัยสะอาดและไปตาหน้าอ่อนซ้อนมีเขื่อนปากมูลมีเขื่อนสิรินธรใช้ประโยชน์หล่อเลี้ยงราษฎรเชิญมาพักผ่อนกินข้าวเช้า มีแหง อ่อนซ้อนเด สิรินธรบ้าานเฮา
วัดสิรินธรวรารามภูพราวงามเด่นสกาวดังสวรรค์ปั้นแต่งศาลาโบสถ์สุขสว่างยามแลงไทยบ้านไทยเมืองเอิญว่าวัดเรืองแสงคู่เมืองเรืองแสงรอพี่น้องมาโยน ไหว้ศาลหลักเมืองอันศักดิ์สิทธิ์เทวาสถิตผู้สิรนนท์แก้วทนเดินสับพันแขนเล่นน้ำตกตาโตนเบิ่งแก่งตะนะหินนินดำเป็นงอนมางามเหลือล้นอัศจรรย์อีหลี
อ่อนซ้อนเน สิรินธรบ้านเฮา เชิญมายามเมืองพระนามเจ้าฟ้าที่เราปวงข้าประสบนิกรทั้งหลายจะทำดีด้วยหัวใจ จะทำดีด้วยหัวใจให้สมกับได้ชื่ออำเภอสิรินธร
อำเภอโพธิ์ไทร
โพไซนี่บ้านเกิดอาจารย์ข้านะ
นครโพไซเนาะของอำเภอโพไซ
อาจารย์ปวีณาบ้าน
นครโพธิ์ไทร
ไป นี่ไม่ไง
แกะสลักขนาดน้อยเนาะพ่อ
อ่าน่าจะแกะสลักขนาดเล็กลูก
วัดแสนสุข จะได้ไปแซ่บ น้อยหนึ่ง
ก็เจ้าไป
ปวดหลังมากๆปวดขามากๆมันทรมานนะคะถ้ากำลังปวด อย่าไปอายนะคะอายาโรงพยาบาลค่ะหมายที่หนึ่งประชาสัมพันธ์สมุนไพรว่านเสน่ห์จันแดงเขาเอ็นอ่อนเราพกพากันฟรีนะคะห้านาทีเห็นผลค่ะบางคนนั่งแต่ลุกไม่ไหวนั่งก็โอยลุกก็โอมือกำไม่เข้าเท้าเหยียดไม่ออกปวดตามข้อปวดต้นคอกำลังปวดอยู่
นายกระบวนพล นายประจำเรือน นายช่อทอง นายประจำด่านก้านแก้ว
ว่านเสน่ห์จันแดงเขาเอ็นอ่อน
นายบัวจันทรา
ช่วยเราเรา
นายล่องสิง นายรักร้อยเปล นายก้านตอกดอกก้ามปู นายกนกเปล นายเกลียวกนก นายกนกนั่งสิง นายเฟื่องทุ่งระยะเป็นต้นติดพิมพ์ใหญ่ของช้องวิจิตรพิสดาร ล้อมรอบโคนต้นเทียนด้วยกาบพรหมสร
บรรยากาศเทศกาลงานแห่เทียนในอุบลราชธานีนะครับเพื่อน
นี่ก็เป็น
สวยงาม
บรรยากาศโดยรอบนะผมของประเพณีงานแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
สอง ฐานของต้นเทียน
ก็จะมีสองรอบ
ฐานของลำต้นเทียน
ก็จะมีรอบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
รองรับต้นเทียนด้วยราชรถเทียมม้า
ในช่วงบ่ายนะครับแล้วก็จะมีรอบค่ำ
ซึ่งเป็นเรื่องราวมหาเวสสันดรชาดก
มา เวลาสิบเก้านาฬิกา
รองรับต้นเทียนเป็นดอกบัวบาน และมีแท่นบัวคว่ำบัวหงายรองรับอีกชั้น ความกว้างของฐานรองรับหนึ่งร้อยเซนติเมตรความสูงเจ็ดสิบเซนติเมตร
อำเภอสำโรงนะครับ
ฐานขบวนเทียนกว้าง สองจุดห้าศูนย์ เมตรยาว แปด เมตรของตัวรถประมาณ สิบ เมตร ความยาวของต้นเทียนอำเภอม่วงสามสิบรวมส่วนที่ยื่นออก
ม่วงสามสิบนะครับ
ยาวประมาณ สิบสอง เมตรหน้าหลัง
อำเภอม่วงสามสิบนะครับ
สาม ส่วนหน้า เป็นนางกินรีซึ่งเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ ร่างกายท่อนบนเป็นมนุษย์ท่อนล่างเป็นนกมีปีกบินได้
เทียนโบราณนะครับ
ตามตำนานเล่าว่า
เทียนโบราณของวัดศรีสารคุณนะครับ
อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ ภูเขาไกรลาสและเทพดรพร้อมด้วยเหล่าบริวาร ส่วนด้านข้างทั้งซ้ายและขวา เป็นพญานาคราชตามความเชื่อช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลโชคลาภความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จในชีวิตความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การ
อำเภอนาจะหลวยนะครับ
คุ้มครองให้แคล้วคลาดจากพยันตรายต่างๆได้
เทียนแบบติดพิมพ์
พร้อมป้ายชื่อ
เมือง
เปิดสีเมืองใหม่นะครับ
เราลองลงไปก่อน ถ้ามันติดลิขสิทธิ์ค่อยเอาเพลงออก แต่เราเอาลองลงไปก่อน แต่นี่มันไม่น่าติด เพราะมันเป็นเพลงอย่างนี้นะ
อำเภอตะการพืชผล
เอาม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 าเอาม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 าทัศนาตะการพืชผล ไปเที่ยว ยี่สิบสาม ตำบลนั้นมีของดีให้พี่น้องชมเพราะเชิญตามผมไปดูด้วยตาเริ่มต้นที่ตำบลกระเดียนนักปราชญ์ทั้งเซียนมากภูมิปัญญาผู้ที่ลายมาช่วยคุณค่าเรื่องลือนักหนาคือข้าวเหนียวอ่อนอ่อนทองหลายเพคือหินพระบานยังย่างไปตำบลเกษมสุขสีที่เพลงไม่ทวนทั่วกัน ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์มีหลายสิ่งหลายอันแปลกตาแปลกใจไปดูนกใหญ่ที่มีในตำนานนั่นคือนกหัสดีลิงทั้งชายและหญิงไปดูด้วยกัน ที่วัดเกษมสำราญนี่แหละคือตำนานเกษมเมืองเก่าและเป็นเรื่องเล่ากล่าวขานนานมา เข้ามาไว้ไว้ในพ่อ เข้ามาไว้ไว้ในความไป
เครื่องใน
สะกอนเด้อแล้วไงไงสะเบิงผ้าไหมงามอำเภอเทศประเพณี ไว้ฟันไฟจิตฟ้าบันทั่วทั้งตำบลผู้คนสรรเสริญและย่อยองผู้คนสรรเสริญและย่อยอง ตำบลขามเตี้ยกองข้าวใหญ่ไม่ไปงามไปดูแม่น้ำวังเทบกไหลผ่าน ตำบลต้นสายมาตาคือตำบล
เราเซอร์โก
แม้ได้ไปชมทางไปดูตา
<laughs> นี่ได้แม่ แม่ นี่เด้น้องน้องมดแดง
เอ็นมันตึงลุกนั่งลำบาก ลองมาทาน้ำมันงาคีทาแล้วขยี้เบาๆให้ทั่วบริเวณที่ปวด
อำเภอเจ้าตัวแม่
นวดตามเบาๆ อย่าไปนั่งดู ยืนดู นั่งดูยืนดู โรคมันไม่หายนะคะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องมาลองทาน้ำมันงาคีกันทุกคน เพื่อสุขภาพที่งาคีซึ่งเป็นน้ำมันที่สกัดมาจากสมุนไพรที่มีประโยชน์นานาชนิด
ไปด้านข้างด้วย
พ่อแม่พี่น้องได้ทดลองทากับตัวเอง
วัดสุทัศน์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อำเภอน้ำยืนนะครับ เป็นแบบแกะสลักขนาดกลางเนาะพ่อ ของอำเภอน้ำยืน ของวัดสุทัศน์ของวัดสุทัศน์นี่น่าจะขนาดเล็กเนาะพ่อ
น่าจะขนาดกลางเหมือนกันแหละ
ขนาดกลางเนาะ
เออใกล้เคียงกันนะลูก
อืม
วันนี้ก็เป็นงานภาคกลางคืนเนาะ
ใช่ครับ
เป็นวันรวมเทียน
ครับ
ก่อนที่จะมีการขบวน ขบวนแห่อย่างยิ่งใหญ่ในวันพรุ่งนี้เนาะ
ใช่ครับผม
ซึ่งมีทั้งภาคกลางวันและก็กลางคืนนะครับผม
งานแห่เทียนนะครับ จัดขึ้นครั้งแรกในสมัยกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์นะครับผม ตอนที่ท่านจะเป็นข้าหลวงต่างพระองค์ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมหรือในสมัยนั้นเขาจะเรียกว่ามณฑลลาวกาวนะครับ
ตอนนี้ก็นอกจากจะมีขบวนเทียนแล้วก็ยังมีคนมาขายข้าวของเต็มไปหมดเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็นักท่องเที่ยวคึกคักไหม
ใช่ครับ
คึกคักเต็มเลยเนาะ
วัดพระธาตุหนองบัว
วัดหนองบัว
ที่เห็นเป็นม้า
หนองบัว
ที่เห็นเป็นม้าด้านบนนะครับ ก็คือม้ากันทกะนะครับ ซึ่งเป็นม้าที่ พระพุทธเจ้านะผมสมัยนั้น พระองค์นะผมก็คือเจ้าชายสิทธัตถะนะ ได้ขี่ได้ทรง ขี่ม้านะครับผม ออกจากเมืองนะผมไปที่ ไปกับนายชนะนะครับผม ที่เห็นเป็นม้านะครับ คือม้ากันทกะนะครับ เป็นม้าที่ เจ้าชายสิทธัตถะนะครับ ได้ทรง ขี่ไปกับนายชนะนะครับ ไปที่ริมฝั่งแม่น้ำอโนมานะครับผมเพื่อปลงผมแล้วก็ออกบวชนะครับ ทำมาจากเทียนหมดมาเลยนะครับ วัดใต้ท่า
เองชัดกว่าพ่ออีกของเองเนี่ย เดี๋ยวพ่อไปบูชาดอกไม้ก่อน
วัดเมืองเดชอำเภอเดชอุดมนะครับ
ปวดเส้น ปวดกล้ามเนื้อ และปวดกระดูก บวม เท้าบวม มือชา เท้าชา อัมพฤกษ์ปวดหัว มึนงง ปวดต้นคอ ไซนัสภูมิแพ้ เส้นเลือดขอด ทาแล้วหายนะคะ หรือว่าจะปวดตามกระเบนเหน็บ เจ็บกระดูกสันหลัง กระดูกทับเส้น เส้นทับกระดูกเป็นต้น เพราะฉะนั้นเชิญพ่อค้าแม่ขายคะบ้านใกล้เรือนเคียง
กรุงไทย
ในระบบกระแสสูงมีอาการดังกล่าวเชิญเลยตรงเลยที่หน่วยประชาสัมพันธ์น้ำมันงาดำเรามีให้ท่านทากันฟรีๆนะคะ ห้านาทีเห็นผล เห็นผลภายในห้านาที ปวดหลังมากๆ ปวดขามากๆ
วัดมหาวนาราม วัดป่าใหญ่ วัดศรีประดู่
เป็นกำลังใจให้ชาวเทศบาลเมืองเดชอุดมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ของ ของเทศบาลเมืองเดชนะครับผมอำเภอเดชอุดมทำเป็นเทียนโบราณนะครับ
เข็มเธอว่าไม่อยากเอ้ยไม่เคยดู มีอันนี้แปลกกว่าเพื่อน อันนี้แปลกกว่าเพื่อน เป็นใบลานใบลาน
เทศบาลเมืองเดชอุดม แดนภิรมย์สวนสมเด็จย่า ศูนย์การค้าแหล่งเศรษฐกิจ วิจิตรพระพุทธรัตนมุนี ประเพณีแห่เทียนโบราณ งามตะการศาลหลักเมือง งามลือเรื่องพระศรีสุระ พหุวัฒนธรรมศาลเจ้าจีน ถิ่นศักดิ์สิทธิ์ศาลปู่ตา ทานชีวาลำโดมใหญ่
อืม ข้าเจอโดมแบบข้าเจอโคมไฟแบบญี่ปุ่น
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวปัทมาพรสาสม วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมต้นเทียนโบราณขนาดใหญ่ของเทศบาลเมืองเดชอุดม และมาทำความรู้จักกับทีมช่างผู้ทำเทียนโบราณขนาดใหญ่ของเทศบาลเมืองเดชอุดมเราค่ะ
อำเภอนาตาล
และยังจะมาทราบประวัติความเป็นมา
หน้าตา
ของเทียนโบราณขนาดใหญ่ของเทศบาลเมืองเดชอุดมของเราด้วยค่ะ ค่ะ เรามาทำความรู้จักกับช่างทำเทียนโบราณขนาดใหญ่ของเทศบาลเมืองเดชอุดมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตให้ช่างได้แนะนำตัว
สำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่ติดตามรับชม
ชื่ออัยเรศสาลิผลชื่อ นะคะเป็น
และสำหรับในคลิปวิดีโอหน้าจะพาเราจะพาไปที่ไหนทำอะไรก็รอติดตามรับชมเลยนะครับสำหรับคลิปนี้
ทีมช่างกินรีทีมทำเทียนโบราณขนาดใหญ่ของเทศบาลเมืองเดชอุดม
ขออนุญาต
สวัสดีครับ